เกษตรกรรมทำแล้วรวย ช่วงคู่หูลุยสวนกับ daopudang คุณผู้ชมครับในช่วงคู่หูลุยสวนเนี่ยนะครับตอนนี้เรากำลังดักซุ่มซุ่มดูคู่หูคู่ซีพิธีกรของเราที่ไร่ข้าวโพดอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีแม่พูดถึงข้าวโพดเนี่ยนะครับเป็นพืชอุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศมากๆเลยทีเดียวเชียวเนียวซึ่งที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเขาเรียกว่าข้าวโพดหวานเจ้าข้าวโพดหวานเนี่ยมีคุณประโยชน์มากมายนอกจากจะใช้ในการหม่ำหรือว่ารับประทานยังสามารถนำไปแปรรูปได้หลายรูปแบบเช่นข้าวโพดหวานบรรจุกระป๋องทั้งฝักข้าวโพดหวานบรรจุกระป๋องเฉพาะเมล็ดอันแน่ทำครีมข้าวโพดหวานข้าวโพดแช่แข็งโป๊ะซึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะครับสามารถส่งไปจำหน่ายขายเลยที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีจีนงอเราทั้งนั้นเลยเอ้ยสบายอยู่แล้วแม่อุ้ยแม่นี่นะครับและยังมีประเทศในกลุ่มประเทศแถบยุโรปอีกด้วยดูดิครับข้าวโพดที่นี่นะครับโอ้โหฝักใหญ่ฝักโตคนปลูกเนี่ยนะครับเขาจะมีวิธีการยังไงอันโถเอ้ยเรื่องนี้ไม่ยากครับเดี๋ยวเราไปขอไปขอความรู้ขอกันตรงๆเลย
ท่านผู้ชมครับ อ้วนเนี่ยมันเอาเปรียบผมนะครับให้ผมนั่งดูข้าวโพดอยู่คนเดียวแล้วไม่รู้หายไปไหนเนี่ยตั้งนานแล้วเนี่ย
มาแล้ว
อ้าว
บนโอ้โหบนเป็นอายุสิบแปด
ไม่ใช่
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
นี่เหรอเจ้าของข้าวโพด
พี่สราวุธ
เจ้าของข้าวโพดเหรอ
เจ้าของข้าวโพดใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่นะ อืมเนี่ยใช่
อืมรูปหล่อแบบนี้นะ
นี่แหละ
รูปหล่ออย่างนี้นะ
เนี่ยแหละของจริงตัวจริง
ของจริงเหรอ
ของจริงตัวจริงเสียงเป็นๆ
โอ้โห
ก็ดูสิข้าวโพดใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่ขนาดนี้
แล้วเจ้าของดูสิ
ครับลำเบิกเลย
ล่ำมึกเหมือนกัน
ท่านผู้ชมครับที่นี่บ่อพลอยนะครับกาญจนบุรีแล้วก็
ครับ
ผลิตข้าวโพดเนี่ยเราไปส่งที่ตลาดไทยด้วยเอ๊ะเราเราส่งเป็นร้อยหรือส่งเป็นฝัก
โดยทั่วไปนะฮะเราส่งเป็นเป็นฝัก
ครับ เป็นฝัก
เป็นฝักแบบนี้
ครับเป็นฝักไปเลยครับ
อืมฝักละเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่ะเราเขาคิดเป็นฝักยังไง
อ่าตอนนี้ก็ ถ้าคัดคัดไซส์นะฮะ
อืม
ใหญ่ก็แพงขึ้นมาหน่อยระดับกลางก็แพงไปตามส่วนระดับเล็ก
นี่นะ
เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ถั่วเฉลี่ยตรงฝักละ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสวยๆ
ประมาณ
นี่นี่โอ้
อย่างเงี้ย
ครับ
โห
สวยๆอย่างเงี้ย
อันนี้
โอ้โหนี่สวยมากเลย
สามบาทถึงห้าบาท
ฝักอย่างนี้นะ
ฝักละใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้ต้นหนึ่งนี่มันจะมีกี่ฝักนะ
ต้นหนึ่งนะฮะ
ครับ
สมบูรณ์ที่สุดก็สองฝัก
อ๋อสมบูรณ์โอ้อ้วน
โอ้ สมบูรณ์สุดสองฝัก
ต้นหนึ่งนี่ก็จะได้ประมาณสักหกเจ็ดบาท สองฝัก
ครับ
สองฝัก แล้ว แต่ละรุ่นที่มันออกมาเนี่ย มันใช้ระยะเวลาขนาดไหน
อ๋อใช้เวลาเจ็ดสิบห้าวันครับ
คิดคิดว่าเป็นไร่เนี่ยเป็นไร่ถ้าเราหัก ข้าวโพดไร่เนี่ยได้จะเปาได้ประมาณสักสักเท่าไหร่ตีเป็นไร่
ตีเป็นไร่ก็เฉลี่ยอยู่ที่ไร่ละสองตัน สองตันขึ้นเศษ
ไร่ละสองตัน
สองพันโลหกบาท
สองพันโลคูณด้วยหก
แสนสอง หกสองสิบสอง
น่าจะมาทำมั่งนะเนี่ย
เรามาอยู่ที่นี่ดีกว่ามั้ง
น่าจะมาทำนะ
นะ
<laughs> น่าจะมาทำนะเนี่ย
มาอยู่กันที่นี่ดีกว่ามั้งมาหักข้าวโพด
ฮะ
แม่แม่แม่ รวยแย่เลยปลูกข้าวโพดขายได้เป็นแสนอย่างนี้พี่ครับพี่ <laughs> ผมอะขออยู่ด้วยคนนะพี่นะขออยู่ด้วย
ท่านผู้ชมครับเราเห็นว่าความสมบูรณ์ของพืชไร่โดยเฉพาะข้าวโพดเนี่ย มีความสวยงามมีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้ พี่ต้อมเชื่อป่ะ
ทำไมฮะ
ปัญหาก็มี
มีปัญหายังไงเหรออ้วน
มีสิ
มียังไง
ปัญหาในเรื่องของการตั้งแต่เริ่มปลูกเลย
เหรอ
เรื่องของการเตรียมดินเรื่องของการ ความเหมาะสม
อืม
ของพื้นดินและก็โดยเฉพาะโรคที่
อืม
จะเข้าไปกัดกิน ในฝักข้าวโพดเนี่ย
เรื่องพวกโรคเชื้อรา
นี่แหละสำคัญที่สุด
ใช่ไหม ต้องถามผู้รู้เลยเนี่ย
เนี่ยต้องถามคนที่ทำแก้ไขยังไง
ครับถามคนที่ทำ
อันนี้กรณีถ้าข้าวโพดเนี่ย เกิดจากการเป็นโรคหรือการเชื้อการมีเชื้อรา
ครับ
อืม
ในระหว่างการเจริญเติบโต
ครับ
การเข้าฝักการผสมพันธุ์
อือฮึ
ก็คือ
เดี๋ยวผสมพันธุ์นี้มันผสมเองหรือเราเราช่วยผสม
เดี๋ยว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 เพิ่ง
ครับ
มันผสมพันธุ์ด้วยเหรอ
อืม
แหมเรื่องผสมพันธุ์เนี่ยแล้วก็ทำเป็นตาหูผึ่งปะโถเอ้ยพันธุ์ข้าวโพดปะโถคิดอะไรเนี่ย
ครับตัวผู้ก็จะมองตัวเมียว่าตัวไหนสวย
นั่นน่ะสิ
โอ้
อ๋อ
โห
นี่เป็นเรื่องของเกสรเรื่องของธรรมชาติ
นี่คือธรรมชาติเลยนะเนี่ย
ครับ ครับ
เกสรมีทั้งตัวผู้และตัวเมีย
ครับ
อือหือรู้ดีนี่รู้ดีเนี่ย
เรียนสูงอะ
เรียนจากไหน
เรียนชั้นแปด
เอา เอาเอาพี่ต่อพี่ต่อ ไม่ใช่จะนอกเรื่อง
ครับครับในส่วนต้นข้าวโพด
ฮะ
ที่เกิดจากการเป็นเชื้อราหรือการมีโรคแมลงลงมาระบาดในแปลงนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
ก็คือ ผมที่ผมใช้ขึ้นมาป้องกันโรคแล้วก็กำจัดแมลงเนี่ย ผมใช้ตัวนี้ครับ
ตัวไหน
ตัวเฮิร์บเนี่ยครับ
ตัวเฮิร์บ
ครับผม
ใช้ดีมากเลยครับ
แบไตมาแล้วพี่สราวุธของเราเนี่ยนะครับแม่เขาใช้ของดีอย่างนี้นี่เองไม่น่าแล้วครับพี่เขาถึงจะปลูกข้าวโพดได้รวย
อืม
เพราะว่าในระหว่างที่ก่อนโรคจะระบาดเนี่ย
ครับ
ผมไปดูข้างไร่มาก่อน
โอ้
ข้างไร่เขาลงมาแล้ว
เขาลงมาแล้ว
อ๋อ
อ่าเราฉีดตัวนี้เลย
เหรอ
อ่าเราฉีดตัวนี้เลยป้องกันก่อน
อย่าง
ป้องกันไปเลย
ครับป้องกันก่อน
อย่างนี้วิธีการง่ายที่สุดเลย
ครับ
ฮะ
ไม่ต้องดูไล่ตัวเองไปดูไล่ข้างๆก่อน
ครับก็ไม่นะครับบางทีก็มาลงที่เราด้วย เราก็
อืม
อ๋อ
ฉีด
เพราะว่าเขาไล่จากที่ไล่เขาก็มาลงที่เรา
ครับ ใช่
อ่า
เราก็ต้องไปดูที่เขา
ใช่
อ๋อเขาใช้ตัวนี้ใช่ไหม
เราก็
ครับผม
เรา
โอ้ใช้ตัวนี้ไล่
เราก็ไล่ไปที่อื่นต่อ
ครับผม
อืม
ไม่ครับเราก็กำจัดแมลงไปเลย
กำจัดไป
กำจัดแมลงด้วยกำจัดโรคในต้นด้วย
อือฮึ โอ
ครับอันนี้เพราะว่า
้
โรคและแมลงเนี่ยจะทำให้ต้นไม่เจริญงอกงาม
มีเคล็ดอะไรอยู่อย่างรู้ไหม
อืม ทำไมฮะ
กำจัดแมลงเสร็จแล้วเนี่ยแมลงที่เสียชีวิตแล้ว
อือฮึ
จะเป็นจุลินทรีย์ต่อ กับพื้นดิน
โอ้รู้จริง
นี่รู้เรียนชั้นแปดน่ะ เรียนสูงนะเรียนชั้นแปด
<laughs> เนี่ยเรียนสูงเรียนสูงมากนี่น่าดูไม่ต้องห่วงครับ
แต่พี่
ฮะ
ข้าวโพดงามๆเนี้ยไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับ
ครับ ทำไมฮะ
อืมเป็นไง
ต้องบำรุงอย่างดีนะครับ
แหมนึกว่าต้อง
เอาอะไรไปบำรุงมันเหรอเนี่ย
นึกว่าต้องไปประกวด
ก่อนที่ผมจะปลูกเนี่ย ผมใช้ตัวนี้ครับรองพื้น
ตัวไหน
ปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้ครับ
เหรอ
มีรองพื้นอีก
นี่ครับ daopudang
นี่
นี่ครับ
รองพื้นดิน
โอ้ดูตัวนี้เลยลงพื้นเหรอ
ครับผมตัว
รอง
ลง
นี้คือ
พื้นดินครับ
ดินก่อน
ครับผม
ลงดินปรับ
นี่เหรอ
ครับผม
ปรับสภาพดิน
ปรับสภาพหน้าดินให้ร่วนซุย
ครับผม ครับผม
โอ้โห อ้วนรู้ดีนะ
นี่
เอ๊ะไม่น่าจะมาทำรายการนะเนี่ย
ชั้นแปดนะ
โอ้
ชั้นแปด
เอาใช้ตัวนี้ก่อนฮะลองดินไปก่อนแล้วให้ดิน
ครับผม
อืม
จริงๆแล้วอ้วนเนี่ยผมจะบอกให้ฟังอย่างนะว่า อ่าใช้ใช้อย่างที่ว่าใช้ตัวนี้ที่คำที่แต่ละคนที่เขาบอกเรามาเนี่ย ชั้นดินเนี่ยจะมีอากาศ
อืม
รากจะไปได้ไกล
ใช่
ใช่
แล้วก็จะได้หาอาหารได้ไกล
หาอาหารได้
ครับ
แล้วก็จะได้ต้นจะใหญ่
ครับ
ในเมื่อต้นใหญ่แล้วต้นแข็งแรงเนี่ยลูกมันจะไปไหน ลูกก็จะต้อง
อยู่ข้างบน
อยู่บนต้น
อยู่บนต้น
เนี่ยนี่น่าตีจังเลย
ก็ข้าวโพดมันก็ต้องขึ้นข้างบนนี่
ก็รู้แล้ว
น้ำมันมันก็ลงลงล่าง
ก็รู้แล้วต้นมันจะไปทางไหนถ้าบอกมันต้นใหญ่อะ
ก็ใช่ ต้นใหญ่ต้นใหญ่
ลูกก็จะต้องดกไปด้วย
ใช่
ลูกจะดกไปด้วยอย่างที่รายการของเราที่ไปถ่ายถ่ายถ่ายทุกๆครั้งเนี่ย
ครับ
พอใช้ตัวนั้นรองดินไปเนี่ยเขาบอกจะมี อากาศ
เปิดหน้าดิน
เปิดหน้าดินแล้วดินร่วนซุยมันจะมีอากาศแล้วก็จะ
เปิดพื้นดิน นำทาง
ลากจะไปได้ไกล
เป็นตัวนำทางให้รากเข้าไปหาอาหารได้
ตัวนำทาง ตัวนี้ดีใช่ไหมพี่
ดีมากเลยครับ
อืมท่านผู้ชมครับดูสิครับเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับทางเกษตรกรเนี่ยเขาใช้จริงๆนะครับเราก็อยากจะให้ ทุกคนมาใช้ปุ๋ยนะครับใช้ปุ๋ยเนี่ยแบบเนี้ย
เรามีผู้เชี่ยวชาญ ที่แนะนำเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์
เหรอ
ว่า ในการใช้อย่างไรให้ถูกวิธีแล้วก็ได้ผลดี
อืม
แล้วก็ปัญหาต่างๆแทบจะไม่มีเลย
เราไปชมดีไหม คนไหน
คนเดิมครับ
คนเดิมเลยเหรอ
หมอเชน
จริงหรือเปล่า
จริง
งั้นเราไปดูกันเลยครับ
ครับ